Mintny Nisarat 大家好。
สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintny Nisarat นะคะสำหรับคลิปนี้ เราจะพาทุกคนไป เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปพายเรือกัน ตอนนี้เราอยู่ที่หาดทรายแก้วนะคะ ที่สัตหีบมาเที่ยว ส่วนตัวกับเพื่อนๆในกลุ่มเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพายเรือ กัน แต่ว่าตอนนี้คลื่นมันแรงนิดนึงลมก็แรง พี่พรฝาก
อะไร
ฮะ
อะไร
เช่า100เอ้ยเช่า 100มัดจำ100
อ้าว ไอ้เสื้อฟ้านั่นใครวะ เราจะโลกแล้ว
ไปแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นเรือกันก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมเพราะว่าตอนนี้ลมแรงมากเลย ไปเล่นกับพี่อีกคนนึง เดี๋ยวให้ดูลมก่อนนะคะตอนนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะคือตอนทะเลที่นี่สวยมากน้ำจะเป็นสีเขียวเลยนะคะถ้าเกิดว่า ใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวที่หาดทรายแก้วนะคะสามารถมาเที่ยวได้สงบ บรรยากาศดีแล้วคนไม่พลุกพล่านคนไม่เยอะนะคะแต่ว่าคลื่นจะแรงนิดนึงช่วงนี้คลื่นแรงอุ้ยน้ำเย็นมาก อันนี้ นี่ <laughs> พี่คนนี้เขาเป็นคนสปป.ลาวนะคะซึ่งเขาชอบทะเลมากเลยเราก็เลยจะ พาเขามาเล่น เรือพาย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแต่ว่าเราก็จะ เล่นนะคะ คิด ว่ารอดไหม
เดี๋ยวมันออกไปจากฝั่งมันก็ไม่แรงแล้ว
อ๋อมันแรงเฉพาะอยู่ในฝั่งใช่ไหม
แรงมันก็พัง ใช่ใช่ เอากลับไว้เอาไปนะ 5 บาท
โอ้ แรงมาก
ไปแล้วไปไม่ได้
ลองพี่พรลองไปก่อนเปล่าวะ ทำไมไม้พายเขามันเป็นแบบว่า อันนู้นฝรั่งเล่นนะคะทำไมไม้พายเขาแบบว่ามีสองด้านนะ ไม้พายเขามีสองด้านเดี๋ยวจะลองเล่นทีละคนก่อนนะคะเล่นทีละคน เผื่อจะไปได้ อ้าวเปลี่ยนคนเล่นนะคะเปลี่ยนคนเล่น ตอนนี้จะไปคู่แล้วนะเมื่อกี้ไปเดี่ยวตอนนี้จะไปคู่และมีพี่อีกคนนึงลงมาช่วย
แกหรอกแกตัวถ่วง สมพร
ฮ่า
พรเนี่ย
เดี๋ยวให้เขาไปเพราะว่าคลื่นมันแรงเราไปไม่ไหวหรอก เราก็จะให้ พี่ยุ่งจะพายไปไหน
หัวมุมนู้น
20 นาทีนะต้องไปกลับนะ
เจรจาได้ทุกอย่างเลย
ถ้าเกินปุ๊บคือหักเงินเลย
นี่ที่ท่านคนนี้
เรากำหนดเวลาให้ด้วย20
โอ
นาทีไปกลับ
้ แหมจะรอดเด็กก็ดิ ยัดเยียดเลย จับเวลาเลยเท่าไหร่20 นาที
20 นาที
ตอนนี้ 15 นาฬิกา
50 15 20
33 นาที ดี แล้วแต่ เอามา
กลับมาให้ทันนะกลับมาให้ทันนะ
นั่งนี้ย่างนี้
<laughs> ระวังโดนน้อง โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอ้ยยังไม่ทันอะไรเลยคว่ำแล้ว โอ้ย คว่ำไปแล้วนะคะคว่ำไปแล้วไม่รอดไม่รอด จะยังไงต่อดูสองคนจะยังไงต่อ ดูจะรอดไหมลูกพี่กับลูกน้อง
3, 2, 1.
ก็ตัวถ่วง ว่าเราเป็นตัวถ่วงนะสรุปแล้วใครไม่รู้ถ่วงใคร เอาคว่ำคว่ำ สรุปพากันคว่ำแล้วจะไปรอดไหมเนี่ย20 นาทีหมดอยู่ตรงนี้แหละเวลา เอาจะรอดไหม ไม่น่ารอดไม่น่ารอด คลื่นมันแรงบอกแล้วว่าคลื่นมันแรงห้าวกันนัก ยังไม่ไปไหนเลยหมดไปแล้ว5 นาที เดี๋ยวนี้จะไปรอดไหม โอ้ยกลับมาเถอะ คว่ำ3-4 รอบแล้วเนี่ย เราปรึกษากันก่อนว่าจะไปยังไงต่อดี ทีนี้เขาชอบปรึกษา กันก่อน เอาให้น้องขึ้นหลังเอา แล้วพี่จะขึ้นยังไง แล้วพี่จะขึ้นยังไง แล้วพี่จะขึ้นยังไงดูดิ จะรอดไหม รอดไหม 1 2เอา เอาจนได้เว้ย <laughs> ไม่รอด กลับมาเถอะกลับมา กลับมา กลับมาเถอะ ว่าใครเป็นตัวถ่วงเนี่ย ยังไม่ไปไหนเลย จบแล้ว เอาจะรอดอีกไหมเปลี่ยนคนบังคับแล้วเอาหัวท้าย เอา
No, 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 no.
คว่ำคว่ำโอ้ เหนื่อย ไม่รอดไม่รอด ไม่รอด ไม่น่าจะไปถึงไหนอ่ะ สรุปไปได้แล้วกว่าจะไปได้ก็ปาไปเกือบ20 นาที เขาจะพากันไปนู่นแหละ สุดแดนสุดเขตประเทศไทย เราก็ไปดีกว่า หาร่มร้อนมาก ไปแล้ว เอาละค่ะทุกคนตอนนี้คลื่นมันแรงมาก เราไม่สามารถลงไปพายเรือได้แล้วก็ คือจะไม่เล่น เราก็ นั่งรอต่อไป ใกล้จะหมดเวลาแล้วล่ะ สรุปแล้วเราก็ไม่ได้เปียกน้ำ ไม่เป็นไรถ่ายรูปเล่นอย่างเดียว เดี๋ยวรอรอบหน้าค่อยมาพายเรือใหม่ ค่อยมา เดี๋ยวรอบหน้าเรามาใหม่ รอบนี้ก็ปล่อยผ่านไปก่อนเพราะว่า คลื่นมันแรง แล้วก็ไม่สามารถเล่นได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย